<laughs> okay. <laughs> you look at here, auntie. What? Take out the auntie. Take out the carrot. You see <laughs> सिस्टम छैन है द सरी हिँफे छुँ दी हिँफे छुँ दी हिँफे छुँ दी छै ओके रुसिदा एक्सडाउन्स छै है हा छि दुर्न मरे थामक बसिरो यो गाजको खाली के छ नि छु चाहिँ हजुरले नि एकसँग पोल्छ ध्यानी छुनेको सरी एथे बला आथे बला सिस्टम अझै के रे बच्चाले छुनी पनि छुने दिने दे यस्तो พอแล้วลูกพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วลูกวันนี้เรายังไม่ได no. ้ก bon ินกินอะไระแลอวอร่อยมากเลยให้หันมาหน่อยสิหันมากินให้ดูหน่อย่่ ไ I have little monkey n o go make me sweet ไปข

ไปไหนไปข้างโบน่ะตรงไหนบันไดเหรอบันไดแล้วก้เห็นดูวิวสวยมากเลยที่เห็นเฟรกเฟรกสองอันใช่ไหมที่บ้านของไอแล้วก็บ้านสัมพนนเดกเจนไอแล้วก็ยูอะ <c oughs> for the good luck ออะแล้ววันนี้จะขึ้นไปถึงกี่ทุ่มอะประมาณหรอเ <c oughs> น่งนาศี <c oughs> นม่ดีนี่คืออ่างด c าดํ head. head. Same like ี e f ่ r e นทอีปะามองไม่เห็น <laughs> <laughs> เอามือออกปะจับที่ไหล่ลรกเพาะว่แค <laughs> oh <my goodness. S 2> ่นักิปป้ามองไม่เห็นเดี๋ยวิซินต้ไปนะแาฟให้เ

เด็กสินบ๊ายบายแม่หน่อย